สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้เนี่ยพาไปดูลาลิก้าสเปน OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด บี เค แปด News สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ แอท บี เค แปด News ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ แอท บี เค แปด News คู่เวลาเที่ยงคืนตรงนะพวกแกนะ ราโย่ บาเยกาโนอันดับ เจ็ด ในลีกนะ พบกับเจ้าถังแตกอันดับ เก้า ในลีกอย่างบาร์เซโลนาโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ราโยอันดับ เจ็ด บาร์ซ่าอันดับ เก้า นะในลาลิก้านะ ดูฟอร์มมาหน่อยแล้วกัน ราโย ห้า เกมล่าสุดในทุกรายการพวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง นะพวกแก ส่วนบาร์ซ่าเนี่ยชนะ สอง แพ้ สาม กลับทางกันซะอย่างนั้น แต่สถิติต่อไปที่เราจะพูดเนี่ยไปหามาแล้วทึ่งเหมือนกันนะ ล่าสุดบาร์เซโลนาที่เจอราโยไม่ว่าจะที่ไหนสนามไหนจะเย่าจะเยือนจะรายการไหนก็แล้วแต่ สิบสี่ นัดแล้วที่บาร์ซ่าชนะราโย่ บาเยกาโนติดต่อกันมา สิบสี่ นัด จะคิดดู โอ้โห วันนี้มาเยือนอะสถิติข่มกระจายดูตัวเล่นผู้เล่นกันหน่อยนะ ราโยวันนี้ตัวหลักก็พวกอเลฮันโดกาเตนยานะอูไนโลเปส และก็ศูนย์หน้าเอลติเกร กองหน้าจอมเก่าชาวโคลอมเบียอย่างราดาเมลฟาลเกานั่นเองนะจ๊ะ ส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยประตูก็จะเป็นมาร์คอันเดรแทร์สเตเกนนะ แนวรับก็พวกเอริกกาเซียกระดับปีเก้คอร์ดิเอลบา ตรงกลางซิกิบุสเกตเฟรงกี้เดอจองพวกนี้ก็พร้อมเหมือนกัน และตัวรุกเนี่ยเซโกกุนาเกโรมีโอกาสลงเป็นตัวจริงนะ เล่นร่วมกับเมมฟิสเดอปายนั่นเอง คู่นี้บาซ่าบุกไปแค่ชนะพวกแกโอเคเวอร์ แต่ถ้าเสมอไม้โอเค ดูฟอร์มหลังโอเคมาจะมากึกมากัก แต่สถิติอ่ะมันชนะติดต่อกันมาเนี่ยบาซ่าชนะราโยเนี่ย ที่ไหนก็แล้วแต่ สิบสี่ นัดแล้วอ่ะโอ้โหกินเวลาเป็นไม่รู้กี่สิบปีอ่ะซึ่งดูแล้ววันนี้ต่อให้แย่ยังไงอ่ะแค่ประตูเดียวอ่ะมันน่าจะพอเบียดออกมาไหวนะสามแต้มและแฟนๆก็โอเคด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้บาร์เซโลนาโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะ แฟนเพจเจ๊ดำกดไลค์ตั้ง See First แล้วก็ใน YouTube ฝากไว้ด้วยตอนนี้ สองพัน กว่า sub แล้วนะ ไปกด Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยที่โอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะ เอาวันนี้มีความสุขกับฟุตบอลในค่ำคืนนี้ก็แล้วกันเนาะโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า